หวัดดีครับผม พบกับมิ้ม แม็คโครแล้วครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากับให้ พามาชม ว่ารถหกล้อทุกหัวต่อครับ มันทุกได้ ขนาดไหนครับ ตอนนี้ก็กี่ไปเต็มแล้วครับ เดี๋ยวป้าไปเลยเก๋ๆกันครับ ไม่ได้ท้ายอะไรต้นกีบนะครับเดี๋ยวค่อย ทำ ท้ายอะไรต้นกีบ เนี่ยครับบดปืนตี ต่อก็ยังไม่มากเลยครับ ถึงประมาณ2-3 รถกับเม็ดนะครับ แต่10 ลาย10 ลายก็ ถูกออกไปเรีย5 รถเดียวครับ นี่คันนี้คันที่6ครับ เนี่ยครับ มันถูกประมาณนี้ก็ประมาณ7 ตันได้ครับ มีประโยชน์หมดนะครับยางพารา เพราะว่า ตัดไม่ได้กรีดไม่ได้แล้วก็ ค่ายไม้ครับ เอาค่ายได้เม็ดครับก็ต้องลากหัวโตมันก็ค่ายได้ครับ นั่นนะครับสิ่งเดียวว่าค่ายไม่ได้ก็คือเลี้ยว ใบมัน กิ่งเล็กๆนะครับกิ่งแต่ว่าไม่มือแต่นิ้ว การทำการโค้งไว้ครับแล้วก็เผากล้วยครับ10 ลายก็ หัวโตใหญ่ๆแบบนี้กันนี่ครับประมาณ8 รถนะครับ พาไปเลยรอบๆครับ ไม่ล้นนะครับนะแต่อยู่ปนี้พิงบายๆเลย เพราะว่าลากมันจะยึดกันไว้ เนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆไปครับ มัดเชือกไว้น้อยๆครับ เสียดายรถลูกโลเหมือนกันนะครับมาตุกรถไม่ถ้ารถไม่มาตุกหัวโตตุกหายไปนี่ครับ เนี่ยมากับดำมันจะป่อง มันจะเบะจะชี้โกกนะครับ เพราะว่าการเดียวไม่กู้กีบ ว่าโตเต้นไปใน รถนี่ครับคือก็ต้อง หยัดให้ง่ายคือต้องหยัดต้อง ทำให้มัน ได้มาร์กนะครับ ใช่มันได้ไล่โต สถานีก็เรือไม่กี่โตเลยครับ รถติดคุดก็นายกออกไปแล้วครับนายใหญ่ออกไปแล้ว อย่าง คูโบต้าตัวเล็กเนี่ยครับ ทำการคีบ ตอนนี้ก็ไม่ใกล้นะครับนะตอนนี้ถึงมา นานแล้วก็ โลไหนว่า6 โลครับ ไหนว่า6 โลยังมาไม่ถึง เดี๋ยว คลิปต่อไปก่อยใต้เลย ตอนคลิปขึ้นนะครับ คลิปนี้ป้ามา เลข ตอนเดียวเสร็จแล้วว่ารถลูกโลมันตุกได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็หนังโรก่อนครับโร คนขับพวกโลก่อน พามาชมบรรยากาศ รอบๆที่ทำงานครับ มีต้นนุ้นครับนุ้นเป็นอย่างเพี้ยครับ ทำลูกกระเกยทุกอะ ในคนด้วยนี้ มาให้ดีครับ ยังไม่ทุกนะครับ อากาศรอบๆนะครับตอนนี้ เนี่ยกับยางพาราถ้าปลูกเร็ว นายประยุทธ์ ไล่ทิ้งกับ หมดอายุการจ่ายงานหมดอายุการกรีดเร็วก็ ใกล้ไม้ครับ ใกล้ไม้ ไม้ยางพารานี่จ่ายการได้หมดเลยครับ เลือดเด็ดเลี้ยวกิ่งเดียดกับใบมันครับ แต่ว่าจ่ายการไม่ได้เดี๋ยวต้องเป้า หัวโตหรือว่า หลากมัน ไปใกล้ได้หมดครับ เอาครับคลิปนี้ก็จบเหมือนตอนนี้ก่อนผมปลาก้มโก้ เดี๋ยวก็ ขี่ไปได้ครับว่าการขี่ใช้มัน รุนแรงหรือว่ามันผันปลือ เราลุกโลตั้งแต่เบะตั้งแต่อันเม็ดครับ ครับคลิปนี้ไว้ตอนนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม